Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย
หอยโตใหญ่
คือเลือกแล้วเลือกโคม่าแล้วทำไมโคม่าไม่ติด
อยากถ่ายไว้ไง
เพราะว่ากึ่งใต้กงไตจังเกยจังโป๊ะโจ๊ะโป๊ะ
โอ้จะเปิดเลดหรือบู
นี
เปิดเรส
่
ไว้โยเนเลยเหรอ
ไปนะ
เปิดเรส
เปิดเลยพี่เข้าน้ำก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่
พี่แจ็คไม่ได้แลกอันนั้นมาเหรอใคร
ทุกคนเดี๋ยวเข้าพุ่มแล้วยืนนิ่งๆ
แรกแต่ skin มันเลือกได้อันเดียว พี่ก็เลยเลือก skin นี้มาเล่น
ทุกคนเดี๋ยวเข้าพุ่มแล้วยืนนิ่งๆนะคะทุกคนเดี๋ยวปักก่อนโอเคยืนนิ่งๆห้ามขยับเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่
คือ
คือโอ้ไลท์โดนเม็ดแล้ว
เลนกลางพร้อม
สักครู่พี่ยังไม่มี skill 3
ต้องให้เวลา
โอเค พี่ถึงให้
นั่ง
พี่
มีลงแล้ว
นิดนึง
มอเตอร์ไซค์หนุ่มสั้น
เฮ้ย
คือเพลงเก่าวะคุณหนังหมดแล้วใจนึงใจ
คือพี่ซัมเมอร์ใครพูดนะเมื่อกี้อ่ะ
คือนั่งละมอเลยเหรอ
ใช่
โอเคไปละ
ใครพูดก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ เฮ้
เออยังหนุ่มจากเด็ด
วิ่งหนึ่งคือ
เละ
โอ้โหผ่ากลางเลยอีสัตว์
โมโมใจเย็นๆนะ ให้เวลาพี่หน่อย
คุณย่าสระผม
คุณยายเด้อ
เฮ้ย
บนเล่นเหลือเท่าไหร่วะโอเคเดี๋ยวไปแกง
จะตายจะตายจะไม่ได้แบบ
เอา Wake up
แต่อลิแฟตแล้วมั่นใจโอเคกำลังไป
wake up กลัว
ตัวใครตัวเจ
ว่า
รู้สึกว่ามัน ระวังหลังนะในล่าง
โอเคถอยถอย
ว่าชี้อ่ะ
มีวอร์ดไหมเดี๋ยวพี่ไปวอร์ด
ไม่มีอ่ะ
อ้าวมัน
ไม่มีพี่มี
ตายแต่บอ
กลับมาโอ้โหคลิป ไม่ให้ความร่วมมือเลยเอ้ยความ
คือ ตัวนี้กูเห็นนะเมื่อกี้ยืนเฉยๆพอกูบาสกิลแล้วเดินมาบัง กูเห็นนะเต็มหน้ากูเลย
คลิปไม่ให้ความร่วมมือมาก
เด็กไซกำลังไปหา
คือคลิปแกงมาก เต็มตกสองลูกตากูมองคลิปอยู่เมื่อกี้
ที่จะโดน
เออ
ของสกปรก
Build different
คืออะไร โอ้ เซ่
Celebrate the build our difference ชิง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 
อยากเล่นออนจังเลยแม่งเจออย่างนี้
คือแอดยังรู้ดีอีกนะ
นี่สวยมาก
อืม
แอดมันตีไปอยู่บนนะ เอาไปกลางละ เอาไป
อะไรอะไรแอดกระตุก
เป็นไงล่ะพี่เป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยววอร์ดตรงนี้ครับ
นี้เป๊ะมาก
เลิศเวอร์
มังกรได้ไหม
ไม่ได้ไปนึง
ไปเลย
อันตีเข้าเลย
อืม
วันนี้มีวอร์ดแน่เลย
หนียังไงล่ะ
ยังไงล่ะ ยังไงล่
หนีโดนส้นตีน
ตรงกลาง
ะ
พอดี
จะตายแล้วดูเลือดตรงกลาง
โอเคกำลังไป
สองคน อาลีไม่มีอันติใช้อันติไปแล้วอาลีใช้อันติไปแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลเธอเล่นแอลอยู่นะเล่นสกิลอยู่เอ้ยโอเคยืนนิ่ง
มีคนไปหาแกมีคนไปหาแก
แอดหก
เมาแน่
โดนไหมนะ
ๆไปดิ
ที่ออกกลับมาโอ้
โดนโดน โอเคสวยมาก
ๆนี่ นี่สวยมาก
อยู่ล่างไปก่อนนะ นี้เป๊ะมากเป๊ะแหง
ถ้างั้นพี่จะ
อะไร
เป๊ะ
ไม่ดัน
อ่ะ
แหงมาก
พี่จะไม่ดัน
คือ
อย่ามาล้อเล่นกับกูนะอีเหี้ย
คือแฟด คือจะแฟดขวนกับตัวเมนเหรอ
โอเค
อ๋อ
ล่างโดน ปล่อยเลยพี่เจ
อันติแล้วเฮ้ย เออ
โอเคแอดแอดแฟกแอดแฟกคืออะไรแอดแฟก
อาลีหาย อาลีหายล่างระวัง
ล่างยังไม่ใช้นั่นนะยังไม่ใช้บา
กลับแล้วกลับแล้ว
เป็นที่อะไร
เรียนะจิ๋มอะจิ๋มยังไม่ได้ใช้บาเรีย
คือแบบโอมือไอโอมาก
โป๊ะ โป๊ะกูโป๊ะสัตว์
เล็กใส่ไป กูมา
โอเค
มีอันตินะ ได้ไหมพี่แจ๊ค
นี่สวยมาก
สวย
ไป
อย่าเล่นกับกูสัตว์
อยู่ในตายนะอยู่ในตายก่อน
น่าวิ่งไป
ได้เจอไปแล้ว
อ๋อ อะไรวะเนาะ
เฮ้ยไม่โดน คือ ไม่ตีวัดให้
อ๋อ
คือ
คือนึกว่าดาราจะไม่ว่าดาราจะแบบไม่แฟดแล้ว
แอดนกมาเช็คล่างเมื่อกี้
แกเข้ากลางฉันอยู่บน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ากันให้โอเค พี่มีอันติแต่พี่มีอะไรพี่เอารองเท้าไปก่อนเดี๋ยวเทเลพอร์ต เอาริโก้เดี๋ยวไปช่วย
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย กำลังไปข้างหลัง
เออ
ไปไหนคะน้อง
แอดเอ็กซอร์ อันติ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่กล้าเข้าเดินเดี๋ยว
ตรง
อาลีแฟ
โดนสวน
นี้มันมีวอร์ด
ดแล้วนะ
เอา
ล่างอติล่างเสีย ไม่ทุกอย่าง
ได้หมดอะ
สวยมาก
อะไรเดี๋ยวนี่ บับ
แบบ
แปด อันนี้จิมไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยไม่ถึง
สวยมาก
ดาบก็สั้นเกินอีกอย่าง
ไม่ต้องไปไล่มันนะแต่มันก็เดินกลับมา
ป้อมได้ไหมป้อมได้ไหม
เดี๋ยวเอามาครับ
ก็ตีป้อมไปเลย
กินเลยจ้า
เดี๋ยวไปกลางนะ
อ่ะรอไล่ให้กลับไปละ
สวย
นี่
เลิศ
นี่
เลิศ
ขอคลิป
ไว้ปั๊มตี
นี่
อันติแอดอันติ
มีวอร์ด
ไปนี่ มา
อันติหมดแล้วนะไม่ใช่เอออันติหมดละ
โอ้โห
อุ้ยเหี้ย
สวยมาก
โผล่มาจากไหนไม่รู้ดอกไอ้สัส
ที่อะไรฮะที่อะไร ไหว อเล็กไซ
สักครู่
อันติชั้น50วิตอนนี้เข้าไม่ได้เข้าเราเสีย
ว้าป่วยควาย
สวยมาก
อย่ามั่น
เฮ้ย
เลิศมาก
เออ
มังกรมังกร เฮ้ยเล็กไซไอ้อีสองตัวนี้จะตาย
ระวังระวังอย่าเดินอย่าเดิน
คือแครี่กูเดินเปรี้ยวมาก
กูหลบจากแค่นี้เดินตรง
จิ๋มแฟดยัง
ยัง
เอาไป
ได้ไหมยังไม่กดสมัย
เออ ไปเดินกลางกันไปกลางกัน ระวังอันติโยนี้นะโยนี้ไม่ติด
มันตายแล้ว
เอาหรอ นี่
เนี่ย ผมบอกหัวใจหยุดผมบอกครับดูหัวใจหยุดเต้น
ถอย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 บังให้อยู่
มี
แอดเอ็กซอร์
เล็กไซ
ตัวนี้มีคน
อันติ
อยู่นี่
ตัวนี้มีคน
กดสแกนหาเลยคือ
แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปดันโยนี้ก่อนเดี๋ยว teleport ลง
คือ
โยนี้อยู่บน โยนี้ติดไปยังอ่ะ
อาลีอันติไปละ
ยาลีคือมันจะวุ่นวายอะไรกับกูปะคิดว่ากูตายหรอ
อยู่นี่หมดเลย
บนมันจะลุมบนมันจะลุมเอาไงดีจิ๋มแฟดแล้ว
กำลังไปทางนี้ ซึ่งน่าจะโดนเห็น
มาแล้วมาช่วยละ
เฮ้ยพี่โดนขัด กำลังไป
พยายามไม่ถึงอ่ะอันติ
กูดูโอ้เป็นไงพี่เป๊ะไหมพี่เป๊ะไหม
ไปมาก
เป๊ะไหม
ไม่รอดรอดรอด
แอดแอดไม่มีแฟดนะ
ไม่อยากฆ่าจิ๋ม
เดี๋ยวนะ
มี
ไลโอยังอยู่ไหมเนี่ย
มีหวานหรือเปล่า
ไลโอยังอยู่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยหมอโลเฟล
บ้านกลางแตก อะไรเดี๋ยวนี้
พี่หนูมีคอมโบ
เอ๊ะ
วาด
เอ็กซอร์ไปแล้ว
ว้ายเดี๋ยวนี้ติ
โส พี่หนูมีคอมโบพี่หนูมีคอมโบพี่อุ้ยเหี้ยแรงมากเลยอ่ะ
นี่ หลังนั้นระวัง
โอ้
เดี๋ยวนี้อันติไปแล้วเลไซยัง
บาเลียแฟด
ยังไม่ได้ออกสเปลด้วย
เอามาก่อนเอามาก่อน
นี่ไปไหนอ่ะ
เพราะว่าต้องรอเยเพชรรอเยโออีก ออกมาก่อนออกมาก่อนอยู่ใน ulti แล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเคถ้าอยู่ใน ulti แล้วไม่ต้องกลัว
อาริกาอันติแล้วเนี่ย
คอ ปวดหลังอีกแล้ว
เดี๋ยวรอคอมโบ
ไม่ตามมังกร ตรงนี้มีคนแน่
ไม่มี
เนาะ
ออกโอเวอร์โหลดดีกว่า
ขอคนช่วยแค่นั้นพอ
ไปเลยมา
ก็เข้าไปเลยกูไม่มีเลือดแล้ว
คือกูอีกแล้วเหรอ
กูรอด ให้โอ
กำลังไป
เล็กไซอันติไปแล้ว
ไปจัดการละกันนะ
เล็กไซอันติไปแล้ว
อาลีขึ้นมาอาลีขึ้นมา
อืม
ที่หายแล้วโอ้โห
Thank you
พอล่มทีเดียวนี้ล่มยาวเลย แป๊บนึงนะมันคิดว่ามันไม่ใช่คีย์หลักมันเห็นว่าฉันไม่ได้อยู่ในไฟมันน่าจะเปิด แอชอยู่ข้างล่างแอชอยู่ข้างล่างไม่มีแอช
อ๋อแอดไม่อยู่
เอาไม่เอาเหรอ
ลองโยนนี้ติดลงนะ
อ๋อโยนโยนโยนนี้อยู่บนโยนนี้อยู่บน
อะไรวะ
โอ้แล้วเหมือนกันแรงแล้วนะเนี่ย
กำลังไปโอจะอ้อมเหรอ
ใช่ว่าจะเอาวิลโคด
มีอันติ
อยู่นี่อยู่นี่ เล็กไซขึ้นมา
กูอยู่นี่ใจสัตว์
แรงมาก
เล็กไซกับโยนนี้จะขึ้นมาลุม
เฮ้ย
แต่ฉัน teleport ไปดันไปเลย
เปลี่ยน
จิ๋มกดแฟด จิ๋มไม่มีแฟดนะสามารถล้วงได้
วอด
มีบอร์ดเหรอ
ยิง
ตีตีตี อย่าเข้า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 โยนนี้จะติด
โยเนียมัน
เวน
เดี๋ยว teleport มาตีไปก่อนเลย
สวย
เฮ้ย
ตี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 ไปตีไปตีไปเร็ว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  ไปช่วยเพื่อนตีหน่อย
ป่ามันโลมันไม่กล้าเข้ามาหรอก มันอาจจะกล้าเข้ามาถ้าแอดแบบเบรกแต่โนปะไว้
หลบออกนี้ออกนี้
ไม่มาอยู่แล้ว
เลิศ ตรงเนี้ยมืดมากไม่มีอะไรเลย
วาด
ผมไม่กล้าเดินเพราะว่ามีเล็กไซ ตรงมืดๆอ่ะ
นั่นไง
นั่นแหละอยู่นะ
ไปมา
โยเนะ
ระวังอยู่ในติระวังอยู่ในติมันยังไม่ติ
ฉันดันล่างอยู่ฉันดันล่างอยู่อย่าเพิ่ง
อยู่ในยังไม่ได้ตินะระวังด้วย
ดันกลางไปฉันดันล่างอยู่ โยนอีนี่อยู่ล่าง 3คนล่าง
มาดันบนสักคน
3คนล่าง กลางโดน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 อย่าพึ่งกลางโดนอย่าพึ่ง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 รอเลนทุกเลนดันเข้าบ้านมันก่อนมันต้องแบ่งคนมากันอยู่แล้ว
มาดันบนสักคน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งโดนเปิดนะ
นี่
อุ้ยแกเดินซูม ชิบหาย โอเคสวยมาก
โอ้ย
ไม่สวยเท่าไหร่
ชิบหาย วิ่งวิ่งไปวิ่งไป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  สวย มีอะไร หนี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 
เลสไซอันติอยู่ในอันตินะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่หมดสักทีวะไอ้สายใจแม่งเนี่ย เออขอโทษนะ
แอดแปด
สวย
ป่วยมึง เดินเก่งเนาะดูอีแก่เอ้ย
เออ
อีควาย
ทำไม
กูรู้อยู่แล้วมึงจะพุ่งมาทางนี้มึงมันอ่านง่ายหน้าโง่
แอดแปดแล้ว
แล้วเลนล่าง
กูจะตายเลยทำไมหรอ
สวย
เออเดี๋ยวนี้ติดไป
โอ้
เล็กไซกลับ
แล้ว
อีเล็กไซกำลังมาทางนี้
เล็กไซกลับ
เอาอยู่
ใช่ใช่
เลสไซอันติไปแล้วนะ
เอ็กซ์ไซติดไปแล้ว ไม่มีอะไรเลยเอ็กซ์ไซ พี่จิ๋มมี
เว้ยไม่ได้พุ่งเลยอีเหี้ย อีเลแป๊บนึง
บอยดอก
อย่าวิ่งอันนี้นะอันนี้มี ออกขวาไว้ออกขวาไว้ออกขวาไว้
โยเนะกำลังไปเติมตรงกลางนะโยเนะไปเติมตรง
อันนี้อยู่นี่
อารีหลัง
กลางอยู่ โยเนะไปเติมตรงกลางโย
โอ้ย
เออวิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อ
กำลังไป
ตีตียิงไฟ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 ยิง
มา ยิง
ออกมาก่อน
โอ้ย
โลสะรอสองตัวเลสไซแอดโล
ยิงยิงก่อน ชิบหาย
อ่ะ
อาริโล
ทุบหัวให้
อารีแฟด
อันติไม่มีละ
แอดแอดแอด
สำคัญเล็กไซยีดอก
อ๋อ เออ
สวย
หนีสวยมาก
เก่งมากโมโม
เล็กไซอุบาท สแกนแบบยืนทำไม่ได้เลยอุ้ย
คือ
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 ออกจากเกมไปแล้ว
คือ
ฟินบินไปหรอ
มาแล้ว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 
คือ โยนี้กับอาลีวิ่งมาหากูมาตั้งหน้าตั้งตาจุด
ฟินกระบุย
มาแล้ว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  เดี๋ยวนี้โฟเบียอ่ะเฮ้ยรีบ
โอ้ย เน็ตบิน
เกิดแล้ว เดี๋ยวไปนี่กัน
มังกร
เออ นี่เกิดพอดี
ไปนี่กันนั่นแหละ ไปฉันไปฉันไป
หวัดอะไรวะเนี่ยหวัดฟ้าโอเค
ตูมเลย
พี่หนูมีคอมโบพี่หนูมีคอมโบ โอเคตัวสตันพี่
เอ๊
พี่เหมือนตัวสตันพี่
จะไป
พี่
ไอ้เวน
สวยมากพี่กูตายอีกแล้วสัตว์
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย โอ้โหพี่แอดพี่
แอดตีไปแล้วพี่
แอดตีมากพี่
กูเห็นแล้วล่ะก็ทำอะไรกันไม่ได้กันเลยหรือยังไงล่ะศาสตร์ก็อยู่กันตั้ง5คนตรงนี้ไปโดนอะไรล่ะ
ไปอยู่บน
นัดออกไปก่อนรอบาลอนมันหมดไม่ต้องบวกตอนนี้ก็ได้ ถ้ายาโอตายก็รอก่อน ว่ามันมีบาลอนอยู่
นี่ไง
อีกแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
แปด
สวยแค่นั้นแหละ
ไว้
สวย
ดันเลย
ไปแล้วทุกคน
ดันทุกเลนอ่ะเดี๋ยวฉันดันล่างให้
เราไป
เอ้ย แต่คลาสสิกหายอะ
อาริมีแบนชี
ข้างหลัง
โอ้ยคลาสสิกอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
อ่า
ปล่อยเลย
ไม่รอดแล้ว
จิ๋ม
น่าจะมีแล้ว
จิ๋มน่าจะมี
สวัสดีค่ะ
ตีแอชเอไม่ใช่ น้องเอดีซี
น้องเอซี
ฮะ
ว่า
แล้วก็เสร็จแล้วไปล่างเลย
น้องอยู่ดิ
ไปเลยไปเลยไปดิไปดิไปดิไป
เอ็กซ์ไซขึ้นบนกำลังไป
ตีเลส
เอ็กซ์ไซเวลคอร์สแอดอยู่บน
เออ
อยู่ในอยู่ล่าง
กำลังไปช่วยล่างไปช่วยล่างไปช่วยล่าง
กล้าบวกแล้ว อาริอยู่ล่างเหมือนกัน
โอ้ยถอยเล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 ยถอย
เอาสักทีไหมเอาสักทีไหมสักอย่างไหมเอาสักทีไหม
อาลีซ้ำแล้ว อาลีซ้ำแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เพราะว่า
โอเคโยสวย
เอ็กซ์ไซแฟต
โยเนแฟต
แปด จิ๋มยังมีสเปลอยู่ถ้าจะเอาไปช่วงล่างควรจิ๋มไม่โดนอีเฮียนี่เลย
แต่กันแทบจะหมด
โอ้โหจะแตกไม่แตกวะเฮ้ย แม่มึง
จิ๋มมีแฟดนะ
วิโปะ
ออกมาก่อนก็ได้เดี๋ยวนี้มาข้างล่างเหรอ
เสียมาแล้วล่าง ดีดีดี ฟัง
ฮิโมเมียนตีไหมจะพาอยู่นี่
หนูอันติเสริมได้อย่างเดียวนะ
มีอันติช่วยเสริมอยู่
นั่นแหละฉันต้องการแค่
แต่ไม่มีสแกนนะ
พอได้ตัวเดียวก็พอละกันบ้าน
ไม่ระวังแถวนี้นะระวังแถวนี้
เก็บตัวหลุดก่อน
เป็นเมียนตีใช่ไหมโอเคจิ๋มมีแฟดนะตีว่ามีแฟดไว้ก่อนเลย
มีแค่อาริกับโยนี้ที่ไม่มีแฟลชตอนเนี้ย
ตอนนี้มีคนดักโยแกเดินกันน่าจะโดน แอสเล็กไซแล้วก็จิ๋มมันอยู่ด้วยกันตลอด
จะเรียกมันเลย ได้ของหรอ
เล็กไซอยู่ข้างบน แอดอันติ
ไป ตามต่อไป ตามหลัง ปุ๊บ
อ๋อ
ไปไหนโอ้หลัง
ไปช่วยเขาเดี๋ยวฉันการบ้านให้ฉันมี teleport อยู่ไปช่วยเขาไปเอาบาลอนก็ได้ปะฉันการบ้านเองไม่ต้องห่วงไปเลย เอาบาลอนเสร็จก็ดันไปเลยเดี๋ยวฉันกันบ้านออกไปให้
ไม่มีสแกนโอเค
เร็วเร็ว ยืนห่างๆหน่อยนะคุณ
กูเสียวมากเลยอ่ะ
เกี่ยวใครโยเนียหรอ
เสียวอันนี้มาแค่ชามใส่ก็ตายแล้ว ถ้าทำไมบารอนโอเค
เอาเชี่ยทำไมโง่จังอะ
กว่าคือบารอนกว่าจะตีพี่เพชรงงมาก ตีกูแบบเจ็บรูระเบิดมาละ
เมื่อกี้ล้วงจิ๋มได้สวยจิ๋มตายมันก็เล่นลำบาก เมื่อกี้เอียก็จะซอยกูอยู่นั่นแหละ
อีนี่สิ
ดีนะถ้ากูมี
ต้องการตังอีก
กูเลยก็ได้เพราะกูมี
100
GA ไงอีพี่อะ
ใครตีสแกนน่าจะเป็นโอเคอารี
เดี๋ยวเราดันออกไปลึกๆเลยแต่ว่าอย่าลึกแบบไม่มีหวาดอ่ะมันต้องมีหวาดซ้ายขวา
ลึกเกิน
เพราะเราไม่รู้ว่าหวาดมันอยู่ไหนมันชอบเข้าข้างๆอ่ะจะกรุ๊ปกันไหมล่ะมีบาลอนพี่แยกคนเดียวได้พี่มี teleport แต่พวกแกต้องมีมนโดไปแทงให้
เต็ม คือวอร์ด
ไม่มีสแกนสแกน10
3 คนก็ได้เยเพชรไปอยู่กับ3คนเดี๋ยวโอ้เดี๋ยววิ่งแถวๆพี่คิดว่าพี่จะโดนลุมเหมือนกันเดี๋ยวรอโอก่อน
ตามไปตามไปตาม
เอาวิ่งไป
สแกน 10
นั่นไงตีสแกนมาแล้วตีสแกนล่างมาแล้ว
นี่ไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ตั้งอยู่เออขวาล่าง มีอันตินะ
เดี๋ยวอย่าวิ่งชิดป่าเยอะนะมันไม่มีวอร์ด
แต่ว่า
ไปแล้ว
ขอตีไก่ก่อน
ฉันดันล่างต่อดีกว่าพวกแกอยู่กลางกันเลย3คนอะ tank carry support โอ้ระวังนะมันน่าจะสแกนอยู่เดี๋ยวพี่จะดันล่างให้มันมาลุมพี่มีแฟดอยู่พี่มีเจด้วย รอแป๊บนึง แกระวังตัวในพุ่มนะ
ขอเสี่ยงดวงไป ได้มี
พี่เล่นตีเลยครับ
กลางต้องนั่นไงหวาดเพิ่งปักป่ะตอนนั้นอะ
น่าจะ
ลองแอดเปิดนะตรงกลางอะ แล้วก็จะมีตัวเข้าออกจากฝั่งซ้ายขวา
นั่นแหละ
อุ้ยหี
เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย
ไม่โดนใช่ไหมแป๊บนึงเยโอจะเข้าข้างหลังแล้วนะแป๊บแป๊บแป๊บฉันกำลังไปเยโอ
มีอันติ
ตรงนี้มีวอร์ดตรงนี้มี
แต่
ตอนนี้มี
คน
เล็กไซอยู่นี่เล็กไซอยู่นี่
โยนี้ข้างบน
มาเราไปช่วย
อยากตายเหรออีสัตว์
ไปกันหมดเลยไปกันหมดเลยไปกันหมดเลย
ไปเอาดิเอาดิกลัวอะไรอะ
จิมแฟด
แอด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  มึงอย่าโยนนี้ แอด
มั่นเฮียอะไรศาสตร์กูมี
ทุบหัวแม่มึง
GA ค่ะแต่ก็ไม่กลัวหรอกเดี๋ยว teleport มา
เต็มมาก
เดี๋ยวดันคีบไปเดี๋ยวดันคีบไป ตรงกลาง
โดน
โดน
อุ้ยสวยสวยสวย
ปักตีสกิลไม่มีหรอ
ไว้
จบเหี้ยชนะสักที โดนตัวเหี้ยอะไร
เล็กสาย ขอยืนแอบแบบ
กูไม่ตายหรอกค่ะกูมีเจ มึงอะเขาต้องตาย
จบ
ไว้
ทุบหัวบ้านหม่งบ้าน
พอวิลคอสไม่ได้เล่นคือชนะเลย
เหี้ย
แรงมากโออุบาท
อืม เออ
ของกูคือคอมโบเดียวตาย